สวัสดีครับ คลิปนี้แนะนำที่ดินราคาถูกให้ได้ชมกันครับ แปลงนี้เป็นที่นา มีราคาเพียงไร่ละ 75,000 บาทเท่านั้นครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง มีเนื้อที่ทั้งหมด 28 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา พิกัดของที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สามารถเข้าดูพิกัดของที่ดิน Google Map ที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทางด้านทิศเหนือติดทางสาธารณประโยชน์ ทิศใต้ติดเหมืองสาธารณประโยชน์ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับกับเบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ